ครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินที่เคารพนะครับเด้อ วันนี้สิพาพี่น้องมาเข้าครัวเด้อพี่น้องเด้อ เมนูหยัง เบิ่งเอากันครับ นี่ วันนี้มีเมนูง่ายๆ ผู้ใดผัดหอยว่าเป็นน่ะเบิ่งวิธีผัดเด้อครับเด้อ มื้อนี้เฮาสิมี เมนูผัดหอยตลักครับนี่ เกี่ยวกับเทียมใส่น้ำมันหมูเลยลงไปเลยครับ หมดเลย สองกิโล เก็บมาจาก ทะเล โอ้โห เสียงสิดังอย่างน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าน้ำมันบ่ถือกับน้ำมันหมู เดี๋ยวเฮารอให้หอยเปิดฝาก่อนเด้อครับเฮาจังสิปรุง เก็บมาสดๆเลยครับ เดี๋ยวรอให้หอยเปิดฝาจะเข้าครับ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้จักหน่อยนะครับเด้อเพื่อให้ความร้อนมันขึ้นมาหาหอยข้างบนครับ ครับ อันนี้จะเห็นได้ว่าหอยจะเริ่มเปิดฝาออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หอยเห็นปะหอยก็จะเริ่มเปิดฝาออกทีละหน่วยทีละหน่วย อ่ะพอเปิดฝาออกเดี๋ยวเราจะปิดไฟสักครู่นะครับเห็นไหมหอยจะเริ่มเปิดฝาออกแล้วครับนี่เห็นไหมเปิดฝาออก เราค่อยปรุงนะครับ อ่าครับเราเรามาเบิ่งเลยครับเด้อว่า หอยมันเปิดฝาเปิดไปโอ้ หาหอยเริ่มเปิดฝาหมดแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำหอยก็ออกมาหลายครับ ถ้าเกิดเขาผัดแบบเนี้ยคือมันจะมีน้ำหลายครับเขาก็ต้องเอาน้ำออกก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวพอเลี้ยง เอาน้ำออกก่อนครับ นี่ครับ เขาลิ้นน้ำถิ่มไปแล้วเนาะครับเนาะ วันนี้เขาก็มาผัดใส่เครื่องปรุง ไม่ใส่น้ำปลานะครับใส่น้ำตาลใส่ชูรสใส่รสดีแล้วก็ใส่ผักลงไป โหระพาลงไป เฮา ผัดเอาน้ำมันออกครับเฮาต้อง เทน้ำถิ่มเด้อพี่น้องเด้อเราก็จะเอาน้ำจืดใส่อุ้ย อ๋อ นี่ เข้ากันขนาดเลยครับ ผัดโหระพา หอย หอมหอมพี่น้อง บางคนว่าเอาไปผัดแล้วมันเค็มครับก็บ่ค่อยอยากเฮ็ดกินกันเนาะครับเนาะ เฮามาผัดปุ๊บพอน้ำมันออกปุ๊บเฮาเทถิ่มเลยเทถิ่มเลยเฮาก็มาปรุงใหม่ครับ มาแล้วก็เฮาอยากให้ เฮาปรุงเครื่องปรุงไปปุ๊บ เฮาอยากให้เครื่องปรุงมันเข้าไปใน เนื้อหอยเฮาก็เติมน้ำจืดลงไปครับ นี่ สวยไหม เป็นตาแซ่บบ่ พี่น้องกดไลค์ให้เด้อ เสิร์ฟครับ โอ้ แก๊สเลย ลอยแล้ว หอมโหระพาครับ หอม อืมน่าอร่อยไหม โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อเลี้ยงด้วยครับเด้อสวัสดีครับ